สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันพฤหัสที่ ห้า ธันวาคมนะครับ ก็มาต่อกันในคลิปที่ สี่ ของวันนี้นะครับ ก็วันนี้น่าจะอัดแค่ สี่ คลิปเนี่ยแหละนะครับนะ ก็ ในคลิปนี้ก็จะมีอีกเนี่ยนะครับ ห้า เกมนะครับ ห้า เกม หก แผ่นนะครับ Parasite Eve สอง เสร็จแล้วนะครับ แผ่นที่ หนึ่ง ยังไม่ได้ write จริงด้วยนะ พอพอเอาไปเช็คในคอมปรากฏว่ายังเป็นแผ่นเปล่าอยู่นะครับนี่ก็ write มาแล้วนะครับ แต่แผ่นที่ผมเปิดอยู่ เอ้ยผมใส่ใส่ในเครื่องอยู่เป็น เป็นสามก๊กสี่นะครับ นะ แล้วก็สองตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ คือเนี่ย Dino Crisis เนี่ยเนี่ย มันมันจะบอกอยู่ว่ามันมีสองดิสเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันจะมีโบนัสไอ้ Resident Evil สาม The Demo นะ แต่ผมไม่มีจริงๆไอ้ไอ้โบนัสตัวเนี้ยนะครับ ผมเลยให้แผ่นเดียวนะฮะก็คือตัวเกมอย่างเดียวเนาะเนี่ยแต่ปกมันจะบอกอยู่ว่ามันได้สองนะแต่บางทีลูกค้าชอบถามไงบอกเอ้ยมันมีสองไม่ใช่เหรอ อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเนี่ยที่ผมบอกแผ่น copy ของไอแผ่นปั๊มอ่ะของไอ Seiken Densetsu นะครับ Legend of Mana นะครับเนี่ยของค่าย Player นะครับเนี่ยแผ่นปั๊มเนี่ย ตัวเกมมันก็มีแผ่นเดียวนะครับ แต่ มันจะมีแผ่นโบนัสอีกแผ่นหนึ่งเขาก็ให้มาเนี่ยเขาก็ปั๊มให้มาเหมือนกัน นะ เนี่ย เขาก็ปั๊มมาเหมือนกันเนี่ยเขาก็ปั๊มมาขายสองแผ่น นะ เนี่ยก็ ถ้าใครดูจากไอ้ serial number มันอะเนี่ยมันก็จะมีสองดิสอะมันจะมีดิสศูนย์สองหนึ่งเจ็ดศูนย์กับดิสสองศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะเนี่ยมันก็ให้มาสองดิสอย่างเงี้ยเนี่ยผมนี่บอกแผ่นปั๊มเขาก็ขายสองดิสนะแผ่นไหนมีโบนัสให้มันก็ให้มาอย่างเงี้ยนะครับผมผมก็มีอยู่หลายเกมนะที่ที่มันก็ขายแผ่นปั๊มแล้วมันก็ต้องซื้ออะนะซื้อแล้วมันเป็นแผ่นโบนัส Chocobo Dungeon ทั้งภาคหนึ่งภาคสองเลยมั้งโด Chocobo Dungeon แล้วก็เนี่ย Legend of Mana เนี่ยที่เห็นนะมันมันมันให้มาด้วย นะครับ นะ แล้วพอมันให้มาอย่างนี้ผมก็ก็ขายไปทั้งนี้เลยนะไม่ต้องไปหาไฟล์หาอะไรมานะฮะก็คือ ดึงข้อมูลอ่านข้อมูลจากจากแผ่นปั๊มนี่เลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ขายเลยนะเออแล้วก็เก็บข้อมูลได้เลยนะอันนี้ภาคสี่นะครับ นะ ถูกถูกต้องไหม แต่ถูกนะไม่ช่วงนี้ทำทำไม่ผิดหรอก นะมีมีเบอร์เบอร์ <laughs> อ้าวเครื่องช็อตอีกอะ เครื่องมัน ช็อตไปอีกอะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ต้องไปเปลี่ยนแผงไฟเข้าอ่ะ แผงไฟเข้ามัน มันเริ่มเสีย ก็ทยอยทยอยเดี๋ยวคืนนี้ก็นั่งทำอีกสักสิบแผ่นแล้วก็พอละนะ แล้วเดี๋ยวไปต่อพรุ่งนี้ น่าจะได้นะพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะ นะครับ มันช้าตอนสตาร์ทเตรียมงานนี่แหละนะแต่พอได้ละอ่ะมันขึ้นไปตะกี้ ไม่ได้ขึ้นจ้ะ ต้องดูตรงนี้เนาะ ไอ้ไตเติ้ลตะกี้มันไม่มี ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีนะ มันขึ้นอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยภาคสี่นะอันนี้ถูกต้องนะครับ ก็ภาษาอังกฤษมันจะออกแต่สี่กับหกนะครับแต่ถ้า เวอร์ชันญี่ปุ่นนะมันจะมีสี่ห้าหกเลยนะครับสี่ห้าหกเลย ถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะแต่ภาษาอังกฤษมันไม่เอาภาคห้ามาทำ นะก็ไม่รู้มันมันทำไมมันวันเว้นไปเพื่ออะไรนะ มันเอาภาคสี่แล้วก็ภาคหกเลย นะผมก็ไม่รู้ว่ามันเว้นไปเพื่ออะไรเหมือนกัน เดี๋ยวผมแยกไอ้นี่แผ่นปั๊มเก็บไปเก็บ ภาคสี่นี่ก็เป็นรอยต่อของของเครื่องเพย์หนึ่งกับเครื่องซูเปอร์มันออกทั้งสองทั้งสองเครื่องเลยนะครับภาคสี่เนี่ยมีทั้งเครื่องซูเปอร์แล้วก็เครื่องเครื่องเพย์หนึ่งเนี่ยออกให้ ทั้งสองเครื่องเลย อ่าอันนี้หกนะครับเออแล้วทำไมผมไม่เปิดภาษาไทยอีฟสักที ลืมมาเปิดภาคหกก่อนอีก อ่านี้หกถูกต้องนะ เล่นช็อตได้ไหม ไอ้นี่มันปีปีคศแล้วใช่ไหม มันช่วงประมาณคศสองร้อยอ่ะ สามก๊กก็ประมาณพันแปดร้อยปีที่แล้วนะ เออ เพราะว่าตอนนี้มันคศมันก็สองพันแล้วเนาะ ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดอะ เนาะ ไอ้นี่มันตั้งแต่ศตวรรษที่สองสองร้อยนะ พันแปดร้อยปีที่แล้ว <laughs> ใช่ไหมสามประวัติศาสตร์สามก๊ก อืม ก็ยังเหลือ Final นะครับเหลือ Final แล้วก็เสือเกมยิงปืนนะแล้วก็เหลือเกมไอ้พวกอีกนิดหน่อยเกมที่แบบแผ่นเดียวอะไรอีกนิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวก็ทยอยทยอยพวกนี้ก็ สามสี่ คลิปประมาณเนี้ย Final สองคลิป เกมยิงปืนคลิปหนึ่ง แล้วก็เกมอื่นๆของ ที่เหลือที่แบบแผ่นเดียวเกมแผ่นเดียวอะไรเงี้ย อีกคลิปหนึ่ง แล้วก็ Action Replay ประมาณเนี้ยนะครับ สามสี่ คลิปเนี่ยแหละ Final น่าจะสองคลิปยิงปืนคลิปหนึ่งแล้วก็ Action Replay กับเกมอื่นๆเนี่ยสี่ประมาณสี่คลิปอะพวกนี้ ประมาณนะอ่านี่แผ่นหนึ่งมีแล้วนะนะมาแล้วนะครับ นะ นี่ new game ได้แล้วครับ ผมอยากจะให้ดูตอนที่ <laughs> เอาแผ่นไปเข้าคอมยังเลย มันไม่มีข้อมูลมันโบเลยเป็นแผ่นว่าง ผมลืม ลืมไลท์ทำงานทำเบอร์นะแต่ก็ ปัจจุบันหลังๆก็คือผม test หมดนะก็คือลูกค้าสั่งสั่งอะไรใครสั่งแผ่นมาผม test ให้หมดมันก็จะไม่หลงอ่ะนะครับไม่งั้นถ้าเกิดว่าไม่ไม่ test เนี่ยหลงแน่ๆนะ <laughs> ลูกค้าได้ไปในแผ่นเปล่าแน่ๆนะ เป็นลืมลืม write นะครับถ้าหมายถึงว่าถ้าไม่ได้ test อ่ะนะ เราส่งให้ก็คิดว่า write แล้วเนี่ยจริงๆอ่ะคิดว่า write ไปแล้วด้วยด้วยจริงๆอ่ะคิดว่า write เสร็จแล้ว นะหลงเลย ก็ส่งแผ่นเปล่าให้ลูกค้าแต่ ปัจจุบันเนี่ยผมเหมือนกับป้องกันตรงนี้ส่วนหนึ่งนะก็เลยมีการ test ก่อนนะครับมันก็จะเช็คเช็คว่าเออเนี่ยงานถูกต้อง แล้วก็จะมีบางทีงานผิด นะงานผิดภาคอย่างเงี้ยนะสามก๊กสี่เปิดมาเป็นเอ้ยสามก๊กหกเปิดมาเป็นสามก๊กสี่อะไรเงี้ย นะครับซ้ำกันสองแผ่นอย่างเงี้ยบางที นะ อืม เนี่ยก็ถ้าไม่ได้เช็คก็ไม่รู้ว่ามัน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 ทำซ้ำไง นะ ก็ตอนหลังก็เลยตัดสินใจว่าเออ เรามาอัดคลิปแล้วเราเช็คทุกแผ่นดีกว่านะแล้วเปิดดูว่าเออแผ่นมันเปิดมาเนี่ยงานมันโอเคหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยมันเล่นได้โอเคไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย นะ อืม อืมอันนี้แผ่นสองถูกต้องนะมันบอกให้เช็คเดทหนึ่ง นะครับ โอ้ย อ่ะไปกันแล้วโอ้คลิปนี้ทำไมไม่ถึงสิบนาทีเลยวะ นี่นี่ขนาดลองต้องหลายแผ่นนะต้องเจ็ดแผ่น แล้วเครื่องช็อตด้วยเออทำไมมันไปเร็วจัง ผมเปิดไว้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเขียนแผ่นได้แล้วนะอันนี้ เรียบร้อยแล้วแผ่นสอง นะครับแล้วก็แผ่นหนึ่ง นะ มันไม่ใช่ว่า write แล้ว ไม่ติด write แล้วไม่ไม่ดีนะ เพราะว่ามันเปิดมามันมันไปขึ้นหน้าไอ้นั่นน่ะ หน้าไอ้ไอ้ว่างๆ แล้วขึ้นทุกครั้งด้วย แล้ว เปิดฝาดูแผ่นก็ไม่หมุน มันไม่เหมือนไอ้ Rockman เอ็กซ์ หก ที่ที่ตอนหลังมา test ที่แผ่นไม่ดีอะแล้วตอนหลังมา test มันมันขึ้นโลโก้แต่ไม่ยอมเข้า มันจอดำค้างไม่ยอมเข้าเกมนะ แต่เปิดดูมันแผ่นหมุน นะไอ้นี่หมุนมันเหมือนกับมันหมุนนิดนึงแล้วมันก็เช็คว่ารู้ว่าแผ่นเปล่ามันก็หยุดหมุนแล้วก็เข้าหน้าไอ้นั่นนะ อืมผมก็ว่าอยู่ ผมก็เสาะหงายหงายแผ่นดูตะกี้มันก็โบโบนะ เนี่ย ถ้ามันมีเนื้อมันก็จะมีขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็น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 ไหมเนี่ย เนื้อมันถึงเกือบเกือบถึงขอบเนี่ย แต่ตอนแรกมันโบเลยอ่ะไม่มีไม่มีเนื้อเลย นะส่องดู ก็มันก็ยังไม่ได้ไลฟ์ อ่านี่ภาคหนึ่งนะ ภาคหนึ่งมีตัวเนี่ยมีคิงคองมีสิงโต แต่สิงโตมันไปโผล่ทีภาคสามมั้ง ภาคสามหรือสี่อ่ะในเพย์สองอ่ะมีอยู่นะไอกาโดเนี่ย แต่ ภาคสองหายยัง ภาคสองไม่มีอายุโกะมีเนี่ย บาคุริว <laughs> บาคุริวแปลกๆว่ะนินนินจาตัวตุ่นเนี่ยนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ <laughs> นี่อะไรวะเนี่ยหมูหมูป่าโอ้โหกระต่ายอลิสมี ฟ็อกมีฟ็อกด้วยเว้ย อ่ะลองอันเนี่ยเสือมี ลองคิงคองดู ภาคสองนี่เปลี่ยน มีอยู่สามตัวเองมั้งจากภาคหนึ่งนะมี มีอะไรไอยูโกะหมาป่าแล้วก็อลิสกระต่ายแล้วก็ลองเสือเนี่ยมีแค่สามคนที่ไปต่อภาคสองอ๋อบาคุริวอยู่สี่คน นะ บาคุริวใช่ตัวตุ่นไหมเนี่ย ผมลองดิ ข้องใจข้องใจอยาก ทำไมแต่ตัวมันแปลกๆวะ หน้าตาดูดิบาคุริวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองผมผมลองแปลงร่างดูดิ ใช่ใช่ตัวตุ่นไหม แต่แต่น่าจะใช่อูมันทำเปลี่ยนโมเดลใหม่อ่ะโมเดลนี้ทำไมอ๋อแต่ข้างในมันก็เป็นนินจาอยู่นี่นี่นี่ เออข้างในยังดูดีหน่อยแต่ข้างหน้าข้างนอกหน้าตายังอะไรเนี่ยโหน่าเกลียดมากเลยยังกับคนแก่ด้วยหัวตึกเถิกล้านๆเนี่ยตัวตุ่นไหมเออใช่ใช่ตัวตุ่น เนี่ยเออตัวเดิมตัวเดิมแต่โมเดลโอ้โหข้างนอกน่าเกลียดมาก <laughs> ข้างในดูดีหน่อยนะข้างในยังดูดีเป็นนินจาแบบนารูโตะอยู่ นะนินจาแบบใส่ head guard เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างในมันยังเป็นนินจาแบบใส่ head guard ดูดีหน่อยข้างนอกนี่น่าเกลียดจิ๊บเองเลยเป็นลุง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 แบบหัวล้านๆแล้วมีมีผมออกข้างๆอ่ะเหมือนเหมือนเฮฮาจิอ่ะ แล้วก็มีกาโดกาโดมันเอาไปโผล่โผล่ที ภาคสามหรือภาคสี่เนี่ยแหละมีอยู่มีอยู่สิงโตนะไลออน กาโด แต่ไอ้ไอ้นั่นหายหมดเลยนะพวกอื่นอะไรฟ็อกไอ้อะไรเนี่ยไอ้ไอ้คิงคองอะไรเนี่ยหายหมดเลย นะ ไม่โผล่เลยภาคสามภาคสี่ไม่มีก็ไม่มี อ่ะได้ได้ได้ลองมีบัดดี้รอหนึ่งนิดนานหน่อยโอเคดึงเวลาไป เอ้ยผมเขียนเรียบร้อยยังแผ่นหนึ่ง แผ่นสองโอเคเรียบร้อย ไม่หลง แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อืม นะครับวันวันนี้ก็เท่านี้แหละสี่คลิปพอละนะครับ นะพรุ่งนี้ไปต่อ พรุ่งนี้ค่อยอัดต่อ ทับแผ่นรอไว้อย่างเดียวพรุ่งนี้ คืนนี้นะครับ
Bloody Roar two. The
ถ้ากับภาคสองนี่ คนเล่นเยอะจริงๆนะ เนี่ยมันก็ไม่ใช่ฟ็อกนี่นี่มันค้างคาว The Bat Jenny The Bat Cheetah Leopard อืมเสือดาวหายไอ้ไอ้ไลออนหาย มันมีมันมีตัวละครลับอันนี้ไหม
The Tiger House.
ปลดเล่นเล่นเคลียร์เล่นอะไรแล้วตัวละครมันปลดเพิ่มไหม หายจากภาคหนึ่งหลายตัวเลยแต่แต่มีกอกาโดอ่ะที่บอกกาโดไลออนน่ะไปโผล่ไปโผล่อยู่ในภาคสามภาคสี่มันเอามาโผล่ใหม่ นะอ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยนะก็ประมาณนี้สิบห้านาทีนะครับนะ เดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนนะฮะแต่ยังไม่ได้พักผ่อนหรอกก็นั่งทำแผ่นไปเรื่อยๆแหละนะครับนะแต่คงไม่อัดเพิ่มแล้วเหนื่อยนะ อัดเพิ่มก็ดึกแล้ว นะครับก็ไปอัดพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเริ่มเริ่มอัดเลย นะครับ นะเดี๋ยวเตรียมแผ่นเตรียมอะไรให้เรียบร้อยเยอะๆนะครับโอเคนะครับแล้วพบกันต่อนะครับก็ถ้าถ้ามันงานเร็วอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ก็น่าจะส่งให้ได้นะนะครับพรุ่งนี้ถ้าสี่คลิปอัดทันเนี่ย ก็สี่ห้าคลิปอัดอัดจบเนี่ยก็ก็ส่งตอนเย็นได้เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้สั่งดีดีที่ลูกค้าไม่ได้สั่งผ่าน Shopee ด้วยคือถ้ามันมาสั่งผ่าน Shopee อ่ะมันต้องไป drop off นะครับมันต้องไปส่งแบบ drop off นะครับแล้ว drop off อ่ะมันปิดห้าโมงนะครับมันปิดรับ drop off ห้าโมงนะครับแต่ถ้าเนี่ยลูกค้าสั่งนอก Shopee อย่างเงี้ยแล้วส่งส่งช่องทางทั่วไปขนส่งทั่วไปมันได้ถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยมันดีตรงเนี้ยได้ถึงทุ่มหนึ่งนะครับก็ทุ่มหนึ่งเนี่ย ผมก็ทำงานได้ถึงประมาณหกโมงนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปส่ง นะ ก็ถ้าหกโมงเนี่ยทำทันปิดงานทันก็พรุ่งนี้ก็ส่งได้เลยนะครับช่วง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 หกโมงเนี่ยแหละนะแต่ของมันก็ไม่ได้ออกนะนะครับของก็จะไปออกอีกวันหนึ่งนะนะครับ นะครับ ก็พยายามเร่งแล้วแหละนะครับ เร่งทำอยู่นะครับ ลูกค้าก็ก็เห็นก็เห็นลูกค้าคุยมาแล้วแหละ บอกว่าเออผมไม่ได้รีบผมรอได้อะไรเงี้ย อยากจะให้เอ่อได้งานดีเอาไว้เก็บสะสมอะไรเงี้ยนะเออก็ก็คือพูดอย่างนี้มาก็ก็คือขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้าใจกันเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ทำงานทำให้นะครับนะ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะ ประมาณนี้ขอบคุณนะครับ